สวัสดีครับพบกับชนะ KAMSING Family
วันนี้มาทำอะไร
มากินข้าว
ที่ไหน
ที่ตลาดวันนี้
แห่ตลาดหัวมุม
ขโมยมะพร้าวเลย
มากับใครแนะนำเพื่อนนี้
มากับบูมกับบูลิ
ใครบูมยกมือ ใครบูริ
คนเดิมพวกเติมคุณหล่อกว่าเดิม
<laughs>
ก็มาแบบนี้แล้วก็อ้ออ้อ หอยหอยใหญ่ๆ
ยี อยู่ร้านอะไรคะ
ร้านสถานีมีห้อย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  สถานีมีห้อยห้อย จุดเด่นของ
เวลากินหอยมันฟินเบอร์ไหน
พี่เขาเป็นกว่า
เทปนี้กินหอยโชว์วิทย์น้ำผึ้ง
ไว้
ไอ้กุ้ง
ดูหน้าแต่ละคนดิ
นี่นะคะ คนแมนสองพันสิบแปด น้ำผึ้งอ่ะ คนแมนสองพันสิบแปด แกะหอยแกะกุ้ง
จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ด
ขอแบบขอแบบพาเขาพูด KAMSING Family ได้ปะ
ไป คำสิงแฟมิลี่จ้า
สถานีมี
สถานีมีหอยนะคะ ตลาดนัดหัวมุม
มาได้นะครับอ๋ออย่างเดียวครับ
ไหนลองลองดิ
อ๋อจน
โบทำบ้างดิ
ลองดิลองดิ โบ๊ทร้องแข่งกับเขาเร็ว โบ๊ทมามาทำแข่งกับเขาเร็วทำให้ เร็ว เร็ว
พี่น้ำพี่อ่ะ โคตรโคตรแม่นอ่ะ
ดูเลยครับ
ของโบทแค่หน้าหกเลยอ่ะแต่เราอ่ะแค่นี้
อือหือ
เฮ้ย ตอนนี้หวยก็เอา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 
น่าเห็นบอกว่าไซส์ M
นานจังอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอกกินแบบนี้แหละ
กดไม่ออกมันนี่กดให้ คนแมนสองพันสิบแปดอีกแล้วค่ะ
แค่นี้แหละครับ
<laughs>
อร่อย ใครบอกไม่อร่อยก็บ้าแล้ว
อร่อยทุกอย่าง
ไหนพี่ยิ้มเลย
เอาไหมบูม เห็นไหมเปล่า
โบ๊ทเดี๋ยวเราจะย้ายที่ใช่ไหม
ใช่ครับ
ไปที่ไหนครับ
ไปที่เออเออเออติดแล้วติดแล้ว
ไปที่ไหน
ไปที่สวนน้ำการ์ตูนเน็กบดครับ
ไม่ใช่
ไปที่ไหนล่ะ
บ้านบางเขน เราต้องวาร์ปเราต้องวาร์ปคืนนี้เราต้องไปหลายๆที่
ลาดบางเขน บางบัวทอง ไปที่เนี่ยบอสซุปเปอร์เทนนะถ่ายรูปเปล่า เนี่ยเนี่ยเออ
ตอนนี้อยู่ไหนคะ
อยู่ที่สนามเด็กเล่นนะครับ
มั่ว นี่เราวาร์ปมาที่บ้านบางเขนมาหาขนมปังกิน ไป เข้าไปข้างในกันเถอะ
นี่ดูเคสพี่เบสเคสใหม่ เคสใหม่
เคสเขาเรียกเคส
เคสใหม่
แว้นเหรอ ไปเข้าไป เปลี่ยนร้านแล้ว ไปหาที่นั่งกินกันเถอะ ของเบสเป็นไงคะ
นี่ของ ของโบ๊ทด้วยครับ
ไม่ของฉัน
รออะไรอ่ะกินดิครับ
ของฉันปะล่ะ
อืม
ตอนนี้เป็นเวลาสามสองทุ่มปะคะ
ไม่ครับตีสองครับ
สองทุ่ม อืมอร่อยมาก
อืม ชักแนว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  อันนี้อะไรอ่ะ เอ้ย
วิปครีม
ผัก ก็ขอบคุณสถานที่ด้วยนะครับ สถานที่ทั้งตลาดหัวมุมแล้วก็ตลาดบางเขนนะครับ
บ้านบางเขน
เออบ้านบางเขนนะคะที่ให้บัวมาเที่ยวในวันนี้ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณร้านเออขนมปังผสมกับไอศกรีมด้วยนะครับ
<laughs> ฮันนี่โทสค่ะ
ฮันนี่โทสครับ
กับบิงซูค่ะ
กับบิงซูครับ
เออ เรียกชื่อก็ไม่ถูก
แล้วก็ สถานีโดนหอยกัด
Muévete para aquí, muévete para allá.
พอแล้วมั้ง
เพื่อนไม่เต้นด้วย
วันลุกขึ้นมา นั่งเลย
โบ๊ทคะ
อ๋อครับ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ให้โบ๊ท นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะ กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้โบ๊ทด้วยนะครับ อย่าลืมนะ subscribe กับกระดิ่ง นะตาตา